สวัสดีครับ test งานให้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อ 6 เมตรนะครับ ขนาดท่อที่มาคือ 25.2 มิล OD นะครับ เราจะบีบเพื่อสวมต่อ นะครับ ก็ลบลง 22.3 มิลนะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานตัวอย่างนะ ยกสูง บีบสวมต่อนะครับ ยกสูง ยกสูง นะครับ ชิ้นงาน บีบเพื่อสวมต่อ ท่อเมตร ต่อ วัดนะครับ ชิ้นงานบีบลดขนาดท่อนะครับโอเคครับ